เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับทุกคน ในตอนนั้นผมกำลังตัดคอนเทนต์ Hazbin Hotel อยู่ หลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้สมองผมเป็นยังไง ผมก็รู้สึกสงสัยว่าเอ้ย The Amazing เมื่อไหร่มันจะอัปโหลดสักที หลังจากนั้นผมก็เลยเข้าไปใน X หรือว่า Twitter นั่นแหละ และสิ่งที่เจออย่างแรกเลยครับก็คือ Facebook ล่มเอ้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยว ผมเนี่ยก็พิมพ์ไปว่า Glitch Production และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องตะลึง เพราะสิ่งที่เจอเนี่ยกลับไม่ใช่ข่าวสารเกี่ยวกับ The Amazing แต่ผมเนี่ยได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งที่มีใจความประมาณว่า Glitch Production เนี่ยได้ไล่พนักงานที่เคยจ้างนั้นออกไป ที่แรกผมเห็นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะ Glitch Production เนี่ยไม่เคยมีประวัติดราม่าพวกนี้เลย และใครที่เคยดูคลิปผมมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่า Glitch Production เนี่ยมันมีบัญชีปลอมด้วย แต่ว่าผมเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นนักสืบสักพักหนึ่งนะเพื่อไปสืบหาข้อมูลต่างๆ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รู้ความจริงครับ โดยดราม่ามันเป็นแบบนี้ Glitch Production ได้ทำการเลิกจ้างนักพากย์ที่อยู่ในซีรีส์ของ Meta Runner ซึ่งนักพากย์คนนี้ก็เป็นตัวพากย์ตัวเอกที่มีชื่อว่าทาริ แต่ว่าการเลิกจ้างครั้งนี้มันก็ไม่ได้เป็นการตกลงทั้งสองฝ่าย มันเป็นการเลิกจ้างที่แบบว่าไม่ได้บอกกับนักพากย์โดยตรงว่าพอใจไหม เหมือนกับว่าเตะหัวกันไปเลยแบบไม่ถามความคิดเห็น ซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของ Glitch Production นะครับ แต่กลับเป็นผู้อำนวยการพากย์ของเรื่อง Meta Runner แทน และหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางนักพากย์เองก็จะไม่พอใจนะ ก็เลยมาต่อว่าผ่าน Twitter พอเรื่องเนี่ยมันเริ่มลือกันแล้วเนี่ย บวกกับที่ Glitch Production เนี่ยเริ่มเป็นที่จับตามองเนื่องจาก The Amazing Digital Circus ทำยอดวิวไปได้เยอะมากๆ ก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งลงแดงเข้าไปอีก เหมือนว่า <laughs> เหมือนว่ายิ่งดังแล้วยิ่งมีดราม่าประมาณนั้น นี่ก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของ Glitch นั้นดูแย่ลงก็ได้ แต่หลังจากนั้นประมาณ สอง วันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าดราม่านี้จะคลี่คลายแล้วนะครับ ทางผู้อำนวยการพากย์ที่ไล่นักพากย์นั้นออกเนี่ยก็ออกมาทำการขอโทษ ซึ่งดราม่าก็มีประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าชื่อกับปกคลิปเนี่ยมันเกี่ยวกับ Murder Drone โดนเลื่อนตอนใช่ไหมอย่าบอกนะว่านี่โดน clickbait เข้ามา ไม่ใช่ครับผม ในวันที่ ห้า มีนาคมเนี่ย Glitch Production ก็ได้ออกมาแถลงการบางอย่าง ซึ่งมีใจความที่ยาวมากๆ ประมาณ เจ็ด ย่อหน้า ซึ่งการประกาศครั้งนี้เนี่ยก็มีการอ้างอิงถึงดราม่าที่ผมเพิ่งพูดไป พร้อมกับบอกสถานการณ์ของ Glitch Production ในตอนนี้ และไม่หนำซ้ำเนี่ยยังพูดถึงการเลื่อนวันฉายของ Murder Drone อีกด้วย ซึ่งประกาศเนี่ยจะอยู่ในย่อหน้าที่ หก ของบทความแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอ่านตรงนั้นกัน ผมเนี่ยก็อยากจะอธิบายเกี่ยวกับบทความนี้ให้กับท่านผู้ชมฟังก่อน เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับสถานการณ์ของ Glitch Production โดยทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้ถูกเขียนโดยเควินเลิศวิชากูล หนึ่งใน ซี อี โอ และเจ้าของของ Glitch Production นั่นเองครับ ในย่อหน้าที่หนึ่งของประกาศนี้เนี่ยเควินนะครับก็จะพูดถึงสถานการณ์โดยรวมในตอนนี้ของ Glitch Production ซึ่งมันก็จะมีใจความประมาณว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง Glitch Production นั้นดูเหมือนจะเงียบมากๆเลย เพราะว่ากำลังวุ่นเกี่ยวกับเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของซีรีส์ เพราะถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า Glitch Production ตอนนี้ได้ถือ สาม ซีรีส์ไว้ในมือ นั่นก็คือ แท็ดซี Murder Drone และก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Gaslight Distance นั่นก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากนะครับที่ Glitch เนี่ยจะกำหนดเวลาว่าตอนไหนจะมาก่อนการ์ตูนไหนจะมาหลัง จะให้อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังยึกยือยึกยืออยู่นะครับระหว่าง Murder Drone กับ The Amazing เพราะว่า Murder Drone เนี่ยยังไม่ได้จบซีรีส์เลยแต่ว่า The Amazing นั้นได้เข้ามาคั่นซะก่อน นี่ก็เลยทำให้ Glitch Productions ค่อนข้างจะงงในส่วนนี้นะสรุปจะเอายังไงกันก่อนดี และพนักงานของ Glitch เนี่ยก็ยังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจาก The Amazing Digital Circus เนี่ยมันได้ดังแบบมากๆเลยนะทำให้เหล่า animator หลายคนอ่ะอยากจะเข้าร่วมงานกับ Glitch Productions ด้วย ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ Glitch นั้นต้องหาวิธีการดูแลพนักงานใหม่ที่มากขึ้น และในส่วนท้ายของย่อหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดถึงสมาชิกในทีมที่ถูกคุกคามจากคนบนโลกอินเทอร์เน็ต และเควินก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้มากๆ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ทันที ย่อหน้าสำคัญต่อมาเนี่ยจะอยู่ในย่อหน้าที่ สี่ ซึ่งย่อหน้านี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงการเป็นอยู่ของพนักงานที่ร่วมทำงานที่ Glitch Productions เควินได้บอกว่า Glitch Productions เนี่ยดูแลพนักงานอย่างดี โดยมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้พนักงานนั้นมีความสุขในการทำงาน เป็นที่ที่ทุกคนนั้นสามารถผลิตผลงานเจ๋งๆ และสนุกสนานได้เต็มที่ เควินก็บอกว่าเขาเนี่ยดูแลพนักงานอย่างดีมากๆ และในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีการย้ำด้วยนะครับว่า Glitch Productions เนี่ยจะไม่ไล่พนักงานออก ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะตีไปถึงดราม่าที่ผมพูดไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะ ต่อมานะครับก็คือย่อหน้าที่ หก ซึ่งมันเป็นย่อหน้าที่พูดถึง Murder Drone เต็มๆเลย โดยย่อหน้านี้เนี่ยเขียนไว้อยู่ว่าการเลื่อนวันฉายเพื่อให้พนักงานนั้นมีเวลามากขึ้น ในการทำงานต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีตอนต่างๆนะครับที่ถูกเลื่อนฉายออกไป เพื่อที่จะให้แน่ใจได้ว่าตอนทั้งหมดเนี่ยมีเวลาที่เหมาะสม และออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าหลายๆ teaser การ์ตูนของ Glitch Productions เนี่ยจะมีการใส่ไว้ช่วงท้ายตลอดนะครับว่าตอนใหม่เนี่ยจะออกมาเมื่อมันพร้อมแล้ว และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้เองเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องทำให้ตอนที่ แปด ของ Murder Drone เนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปหลังจากฤดูใบไม้ผลิเพราะว่า Murder Drone ตอนที่ แปด ตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดมากๆ จึงทำให้เวลาการทำงานนั้นยืดเยื้อออกไป เพื่อที่จะให้ผลงานนั้นออกมาดีที่สุด และให้พนักงานนั้นมีเวลามากขึ้น ไม่ต้องเครียดกับงาน deadline โดยใจความสำคัญที่ผมสรุปมาได้เนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับผม ต้องมาพูดกันก่อนว่าตอนแรกเนี่ย teaser บอกว่า Murder Drone ตอนที่ เจ็ด กับตอนที่ แปด จะมาฉายในช่วงของฤดูใบไม้ผลิแต่ด้วยประกาศนี้เองเนี่ยนั่นก็อาจจะแสดงได้ว่า Murder Drone ตอนที่ แปด ตอนสุดท้ายเนี่ยน่าจะมาในช่วงเดือนของมิถุนายน ซึ่งนั่นก็เป็นข่าวร้ายมากๆสำหรับแฟนคลับ Murder Drone และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ระหว่างที่ผมนั้นกำลังตัดต่อคลิปและจะลงไม่ทันในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆที่มาประกาศเกี่ยวกับเรื่อง Murder Drone แล้วกันนะ ผมเนี่ยก็ยังรู้สึกช็อกมากๆเลยที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่มันก็จริงๆแหละ เนื่องจาก Glitch Production เนี่ยได้รับแอนิเมชันที่เยอะมากๆ ในฐานะที่ผมเป็นคนดูเนี่ยผมก็รู้สึกเห็นใจเขาเหมือนกันนะคือ Glitch Production ต้องทำแอนิเมชันอินดี้ทั้งหมด สาม อันพร้อมกันเนี่ยการเลื่อนตอนฉาย Murder Drone เนี่ยก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ Glitch Production นะ ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยครับ แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียทำให้เรานั้นต้องรอนานกันไปอีกเป็นเดือนๆเลย ส่วนเรื่องดราม่าเนี่ยก็ถือว่าจบได้สวยอยู่ ยังไงก็ตามนะครับผมก็เอาใจช่วยทุกคนที่รอตอนใหม่ของ Murder Drone นะ เออ แล้วก็มีอีกเรื่องนึง ตอนนี้เนี่ยทางทีมพากย์ MTH นะครับซึ่งเป็นทีมพากย์ไทยที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองเนี่ยได้เปิดให้รับสมัครคนเข้าแล้วนะครับโดยจะรับสมัครทั้งหมดสี่คนซึ่งใครที่สนใจและอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกทีมพากย์ของ MTH เนี่ยก็สามารถลงสมัครได้ด้านล่าง description เลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนกดเข้าลิงก์และกรอกข้อมูลตามที่ระบุไว้หลังจากนั้นในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็จะประกาศผลทางเพจนะครับก็มาสมัครกันเยอะๆได้เลยนะโอเคครับในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วงั้นก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน สี่ย่า